สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคน ค่ะยายไหมจะมา รีวิวปลาตัวเล็กๆค่ะนี่คือลูกปลาทูค่ะ ยายไหมสั่งซื้อมานี่ครึ่งกิโลนะคะ ก็เกือบ100ค่ะ ยายไหมจะลองเอามาทอดดูว่ามันจะอร่อยขนาดไหน เดี๋ยววันไหนที่ยายไหมทอดยายไหมจะรีวิวให้ดูนะคะเพื่อนๆว่าลูกปลาทูตัวเล็กน่ะมันจะอร่อยไหมยายไหมก็ไม่เคยกินนี่เพิ่งซื้อมาครั้งแรกค่ะ ลูกปลาทูตัวเล็กตัวน้อยปลาแคลเซียมค่ะ ก็ เพิ่งลองซื้อมาเป็นครั้งแรกค่ะเพื่อนๆค่ะ อยากกินค่ะชอบค่ะชอบปลาตัวเล็กตัวน้อยทอดกรอบค่ะยายไหมชอบชอบค่ะ ปกติยายไหมก็จะทอดแค่ปลาพวก ปลาที่ยายไหมทอดให้ดูกันค่ะปลาซิวแก้วปลาซิวตัวเล็กตัวน้อยค่ะอันนี้ลูกปลาทูค่ะ เขาบอกว่าลูกปลาทูตัวเล็กๆ แต่ก็ได้เยอะนะคะครึ่งกิโลนี่เยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ ทอดหลายรอบมากเลยค่ะเนี่ย ตัวใหญ่อยู่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆค่ะตัวสวยค่ะตัวไม่เละไม่หักไม่อะไรค่ะตัวสวยค่ะดูจากสภาพในถุงแล้วนะคะสวยมากค่ะเพื่อนๆ สภาพดีเลยค่ะ เขาห่อมาดีแพ็กเกจดีเลยค่ะ ใส่ถุงอย่างดีไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรเลยค่ะไม่ว่าจะมาสั่งของหลายชิ้นมากเลยแต่ ยายไหมก็ เขาห่อมาแบบดีค่ะเพื่อนๆค่ะ ยายไหมชอบอยู่ค่ะ เพิ่งจะกินเป็นครั้งแรกนะคะเนี่ยปลาทูตัวเล็กๆเขาเรียกลูกปลาทูประมาณนั้นค่ะ ก็ยายไหมก็เอามาให้ดูแค่นี้ค่ะเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กับยายไหมแน่เด้อค่ะเด้อยายไหมมีอหย่างก็เสียมาให้เบิ้งค่ะมื้อนี้ก็ซื้อลูกปลาทูน้อยมากินลองเบิ้งค่ะ นี่ค่ะปลาแคลเซียมเพิ่นว่าแซ่บๆค่ะพี่น้องค่ะแฟนยายไหมก็มักกินค่ะปลาตัวเล็กตัวน้อย ยายไหมก็เลยจะจัดการให้เดี๋ยวยายไหมทอดวันไหนจะมาให้ดูนะคะไปก่อนค่ะเพื่อนๆค่ะสวัสดีค่ะ